อ่ะ มาเล่นด้วยกัน มาเล่นด้วยกัน เนาะ ก็เรายังอยู่ในต่างจังหวัดเมืองอากิตะนะครับ กำลังปลูกผักอยู่ ปลูกผักอยู่ ไป ไปเดินเล่น ไปเดินเล่น
うんうん。
วันนี้เราก็เดินเล่นกันนะครับ อ่ะ คุณป้า คุณป้า มาคุยกับคุณป้าซะหน่อยสิ เดี๋ยวนะ ปากกาหาย โอเค こんばんはคุณป้าบอกว่า เทเรบิ มิตาวะโย เทเรบิ คือทีวีเนาะ มิตาวะโย ดูแล้วนะ ฮิโรชิซัง 素敵だったじゃない ฮิโรชิซัง คุณฮิโรชิเนี่ย 素敵だったじゃない เป็นการพูดแบบว่า เออ วิเศษมากเลยเนาะ เดซ่า เออ ว่าแต่ โซลฟู้ดって何のこと ว่าแต่โซลฟู้ดมันคืออะไรนะ <laughs> มาถามเด็กห้าขวบจะรู้ไหมเนี่ย เดินเล่นครับทุกคน เอ้า โคริซ่า สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเดินเล่นผจญภัยในเกม クレヨンしんちゃん ด้วยกันต่อ เดินเล่นในเมืองต่างจังหวัด ทำภารกิจสนุกสนุกไปวันๆ อันนี้เดินเล่น อันนี้เดินเล่น ทักทายทุกๆคนนะครับ สวัสดีจ้า เอไลโซ ชินโนสเกะ ทำได้ดีมากเลย ชินโนสเกะ คือคำว่า เอไลโซ คำนี้เนี่ย คนญี่ปุ่นมักจะใช้ตอนชมเด็กครับ อารมณ์ประมาณว่าเก่งมากเลย อะไรเงี้ย ทำได้ดี อะไรเงี้ยนะครับ マガランチャーセットの試練をすべて乗り越えるなんてちょっとかっこいいぞ。マガランチャーセットก็จะเป็นกลุ่มของพวกเขาอะนะครับ ชิเรน ชิเรนก็คือกำแพงครับทุกคน เป็นบททดสอบครับ ซึเบเตะทั้งหมด โนริโคเอรุสามารถที่จะข้ามได้ นั่นเตะ ชดโตคักโกอิโซ มันดูดีนิดนึงนะเนี่ย อันแน่นอนอยู่แล้ว อ้าว เอนนี่ซ่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะ วันนี้เราก็มาเรียนภาษาญี่ปุ่นจากเกมเหมือนเดิมนะครับ เราอยู่ในเกมชินจังครับ เกมชินจังมันก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรอ่ะ ก็คือแบบว่าเล่นไปตกปลาบ้างอะไรบ้าง ฮิวเยียวยาจิตใจ อารมณ์แบบไปเที่ยวต่างจังหวัดญี่ปุ่น แล้วก็จะเจอคนนู่นนี่นั่นคุยกัน พี่ดิวก็จะใช้บทสนทนานี่แหละ เป็นเหมือนกับตำราเรียน เราจะได้แบบว่าเรียนพวกคำเลียนแบบเสียงคำเลียนแบบสภาพบทสนทนาต่างๆที่คนญี่ปุ่นเขาใช้กันในชีวิตประจำวันอ่ะ
เฮ้ย
อีวานะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย
หยุด
ในตำรามันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ไง ก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ตกปลาตกปลา มาทบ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 
เฮ้ย
คือตอนนี้ภารกิจที่เรามีก็คือทำการปลูกมันฝรั่ง ถ้าปลูกเสร็จก็น่าจะไปเมืองถัดไปได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย มันต้องรอไง มันต้องรอเวลา อ่ะ ก็รอๆไปก่อน นี่แหละ ตกปลาเล่น เด็กห้าขวบมาตกปลาเล่น ก็นะ ประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงนะครับ เด็กห้าขวบจะมาเล่นแถวนี้ก็ได้ จริงๆแล้วก็ไม่ควรเท่าไหร่นะ <laughs> ชินจังมันมึนครับ ช่วยไม่ได้ ปล่อยๆเขา ปล่อยๆเขา ไป เราไปเดินเล่นภูเขากันนะ โอ้ เก็บของได้เยอะเลย มีอะไรเนี่ย อู้เย่ อ่า มาถึงตรงนี้แล้วเหรอเนี่ย บรรยากาศดีๆ นาราทาเกะ เจอเห็ดเยอะนะเนี่ย โอ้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  อะไรวิบวับ อะไรแวบแวบ แวบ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  คือมาบาจิ โอ้ย จับตัวอันตรายซะแล้วเนี่ย ดีนะไม่โดนต่อย โอเค เก็บของไปก่อน เก็บของไปก่อน เอ้า เจอของแปลกๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้จะวนมาฝั่งบ้านเราสินะ ใช่ละ นี่เนี่ย มาหลังบ้านแล้วก็วิ่งไปหน้าบ้าน สมกับเป็นเด็กห้าขวบ <laughs> เดินเล่น นี่เรารอ เรารอพวกเขาเติบโตนะ กำลังปลูกอยู่ โอ้โอ้โอ้ ผีเสื้อ คือบรรยากาศต่างจังหวัดนี่มันช่างชิลดีเนาะ บางทีอยากเดินเล่นอ่ะ น่าเดินเล่นมากเลย อุ๊ย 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 ตัวอะไรเนี่ย นี่แหละ เย้ อู้ ได้ตั๊กแตน แก สวัสดีพี่ชาย มีภารกิจอะไรให้ทำไหมเนี่ย ไหนดูสิ
手伝ってくれるのかい？
อ่า แลกไข่ ปลาแลกไข่
それでいいかい？
โอเค
どうもありがとう。
เยี่ยม ผีเสื้อแลกร้อยเยนอืมเพื่อเงินเราทำได้
それでいいかい？どうもありがとう。
โอ้โห เรามี พันสี่ร้อย กว่าเยนแล้ว เงินเยอะนะเนี่ย รวยนะเนี่ย ตอนเนี้ย
それでいいかい？どうもありがとう。
โอ้ย ได้ปลาดุก นามาซึ แลกหมด แลกหมด
それでいいかい？どうもありが
ไม่รู้แลกทำไมนะ แต่แลกไว้แหละ ไหนๆก็มีให้แลกแล้ว ทำภารกิจให้มันครบ
それでいいかい？どうもありがとう。
แก
それでいいかい？どうもありがとう。
เรียบร้อย แหม ภารกิจเสร็จหมดเลย
ご苦労様。また手伝ってね。
ได้เลย เดี๋ยวมาช่วยใหม่
またよろしくね。
ได้ โอเค ไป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  เซเลนซังบอกว่าทำพี่ดิวทำไมน่ารักจังครับ เป็น introvert หรือ extrovert ไม่รู้สิ พี่ดิวน่าจะเป็นทั้งสองนะ คือมันแล้วแต่อารมณ์ปะบางที <laughs> พี่ดิวไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ มันมันอยู่ที่อารมณ์อ่ะ บางทีพี่ดิวก็มีหลายบุคลิกอะนะ โอ้โอ้โอ้ชิโร่なんか見つけたのかอุ้ยชิโร่เจออะไรเปล่าเฮ้ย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 อะไรอ่ะ เก็บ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 
ほうほう。
โอ้โหชิโร่ทำได้ดีมาก เก่งมาก
白、わたあめ、ちんちんかいかい。
<laughs> น่ารัก น่ารัก โอ้โอ้โอ้ตัวอะไร ตัวอะไร เซมิหรือเปล่า จักรจันทร์ปะนี่เนี่ย
やっ
เซมิ เกตโต
やっほい。
เซมิจริงๆด้วย จับได้ตอนฤดูร้อนนะเนี่ย ตกปลา ตกปลา ตกปลา
はっ。
เฮ้ย ชอตโต มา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  มา เออ ชับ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 
わお。
เก่งมาก ชินจังจะเก่งไปไหนเนี่ย ตกปลาเก่งกว่าคุณตาอยู่ใกล้ๆนั่นน่ะ
よっ。
คุณตาแกมองด้วยสายตาอันเคือง รู้เลยว่าเคือง ดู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  คุณตาจ้องเราอยู่ <laughs> คุณตายังไม่ได้สักตัวเลย
ほうほう。
ได้สองตัวแล้วเนี่ย คุณตาตกได้สักตัวหรือยัง
よっ。
คุณตาหลับหรือเปล่าคุณตาเนี่ย มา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  มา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  ชบชบชบสามตัวแล้วนะ สามตัวแล้วนะคุณตา อื้อหือ
ほい。
<laughs> ใจร้ายที่สุดชินจัง มาตกต่อหน้าแล้วก็จากไป ยอยชดตก
どれどれ。
ไหนดูซิ มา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 น่าจะเป็นเคฟิตนะตัวเนี้ย เอาชับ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 สิ ชับเลย นี่แน่ ใช่ไหม
ほうほう。
ชิโร่ย มากาลาไนซาริกานิ ใช่ด้วย โอ้ยสีขาวสวยแฮะ เอ๊ะ อะไร อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหม สัตว์เลี้ยงของคุณป้าเนี่ย คือเพื่อนๆจำได้ไหมคลิปที่แล้วอ่ะ คุณป้าเขาขอให้เราช่วยหาสัตว์เลี้ยงใช่ไหม คุณป้าสัตว์เลี้ยงคุณป้ามาอยู่อะไรตรงนี้ ผมเกือบที่จะจับไปย่างกินแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> อะไร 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 มีจ้า อุ๊ย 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 มีจัง มีจังจะนาย นี่มีจังไม่ใช่หรือไง นี่เหลือสัตว์เลี้ยงของคุณป้าเนี่ย อะไร คนนะโทโกโรนิ อิตาโน อุ๊ย อยู่ตรงนี้เองเหรอลูก <laughs> อะอย่างกะ อะอย่างเนี้ย ดูชินโนสเกะ มี มีจัง ฮะ มีจังงั้นเหรอ 無事でよかったわ ดีแล้วนะที่ปลอดภัย ชินจัง 見つけてくれてありがとう ชินจัง ขอบคุณนะที่หามาให้เนี่ย คือ คือมาเจอเนี่ย ชิโรซาริกานิโนมีจังโย ก็คือเป็น เอ่อ เคฟิชเนาะ ตัวสีขาวชื่อมีจัง เป็นสัตว์เลี้ยงของคุณป้าเหรอเนี่ย อาลาล่ะ อุ๊ยตายแล้ว นางไงโอฮิเกโมบุชิเดจุเนะ <laughs> คือเพื่อนๆเคย เคยดูแบบว่าตอนที่ผู้ใหญ่คุยกับเด็ก เด็กทารกอ่ะ เขาจะพูดแบบภาษาเด็กนะครับ บุจิเดจุเนะ อาทาโนจิเดจุเนะ <laughs> มันเป็นสไตล์คนญี่ปุ่นอ่ะ ดูหน้าสายตาของชินจังอันเย็นชา เพื่อนๆเห็นหน้าเขาปะ <laughs> สายตาเย็นชามากเลย ชินจัง これは私からの気持ちよ อันนี้คือ คิโมจิ เพื่อนๆครับ อันนี้เนี่ย ถ้าแปลตรงๆคนไทยน่าจะงง โคเรวะ สิ่งนี้เนี่ย วาตาชิการะ จากฉัน คิโมจิโย ความรู้สึกนะ นี่คือความรู้สึกจากฉัน ถ้าแปลอย่างนี้คนไทยไม่เก็ตใช่ไหม มันคือคำพูดที่จะพูด อ่า ตอนที่เราอยากให้อะไรตอบแทนครับ ดังนั้นคนไทยจะพูดอย่างนี้ครับ นี่คือสิ่งตอบแทนจากใจฉัน คนไทยจะใช้เป็นใจฉันอะนะ แต่คนญี่ปุ่นจะเป็นนี่คือสิ่งตอบแทนจากความรู้สึกของฉัน ก็คือรู้สึกขอบคุณอะ ทดเตโอยเต เก็บไว้นะ ทามะเกะ เอ่อ ได้ไข่มา <laughs> เพื่อคุณป้า ผม ผมอุตส่าห์เจอเคฟิชสีขาวซึ่งสวยมากๆ ผมว่ากะว่าจะเอาไปย่างกินแล้ว คุณป้าให้ไข่มาแทนเนี่ยนะ จะดีใจดีไหมเนี่ย เออ เอาเข้าไป ก็ได้ ก็ได้ อ่ะ ถือว่า ถือว่าได้ช่วยคุณป้าแล้วกัน さあ มีจัง ถ้างั้นมีจัง โอจินิไคเตะ มีจังが大好きなきりたんぽたくさん食べましょうね <laughs> เดี๋ยวพาไปกลับบ้านแล้วไปกินอะไรก็ไปกินไป ไป ไป ไปเลย ไปเลย
へえ。
มีจัง สาลีกานิรัตตะซอ <laughs> ชิโนสเกะตกใจ คือปกติถ้าเป็นมี่จังเราก็นึกว่าเป็นน้องเหมียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปรากฏว่าเป็นเคฟิชซะงั้น โอเค อย่างน้อยก็ทำสับภารกิจจบ แบบฟุกๆ <laughs>